내 맘이 너에게로 다가가잖아. 바보 왜 말로 해도 몰라. 왜 내 진심을 몰라. 내 맘을 밀어내도 소용없잖아. 가슴은 너 때문에 울어도 난 돌아갈 길을 몰라.
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงพิเศษค่ะผู้หญิงคิดบวกตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่ห้องสมุดนะคะเป็นห้องสมุดของภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและตอนนี้นะคะข้างๆเจี๊ยบค่ะก็คุณเป็นคุณหมอนะคะคือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงฐิติมาชินะโชติค่ะท่านเป็นรองหัวหน้าภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสวัสดีคุณหมอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเลยนะคุณหมอคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะคุณหมอชื่อคุณหมอแมวค่ะคุณผู้ชมคะ ท่านเป็นหนึ่งในนักเขียนกิตติมศักดิ์นะคะในหนังสือเล่มนี้ละค่ะที่เรานำมาเป็นช่วงหนึ่งในรายการของเราผู้หญิงคิดบวกนั่นเองนะคะจากหนังสือเรื่องดีๆมีอยู่ทุกๆวันค่ะ จะบอกว่าคุณหมอแมวเนี่ยอยากจะให้เล่าดีกว่าว่าส่วนหนึ่งในหนังสือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นจากประสบการณ์หรือยังไงคะ
เป็น ความจริงก็เป็นจากประสบการณ์นะคะทำดีวิชาชีพพี่เนี่ยเป็นวิชาชีพวิสัญญีก็คือทำให้คนไข้หลับทำให้ทำผ่าตัดได้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ใช้วิธีฉีดยาระงับความรู้สึกเฉพาะส่วน
อืม
คนไข้ก็จะตื่นอยู่พี่ก็เป็นประเภทชอบคุย
อ๋อ
นะคะ ก็จะคุยกับคนไข้ไป้เรื่อยๆ
คุยกับคนไข
เพื่อให้เขาแบบผ่อนคลายนะคะคือทำผ่าตัดเนี่ยใครๆก็อยากหลับนะ
ค่ะ อ๋อเพราะจริงๆกลัว
ใช่ไหมคะ กลัวค่ะ
กลัวค่ะ
คนส่วนมากก็จะอยากหลับแต่ว่าบางครั้งการฉีดยาเฉพาะที่เนี่ย มันมีประโยชน์กับเขามากกว่า เราก็อยากจะชวนเขาเนี่ยทำฉีดยาเฉพาะที่เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางให้เขาผ่อนคลาย
อืม ค่ะ
วิธีผ่อนคลายที่สุดดีที่สุดก็คือเป็นเพื่อนเขา
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเป็นคนชอบคุยคุยไปเรื่อย เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะเขากังวลยังไงก็จะคุยกับเขานะคะ
อ่า ใช่
ก็ให้เขาได้ระบายความคิดเห็นเขาออกมาบางครั้งก็จะไปเจอเรื่องแบบอืมน่าทึ่งจังเลย
ค่ะ อืม อืม
นะคะ เรื่องที่เขาเล่ามาเนี่ยโอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะคะไม่ใช่เชื่อคนบางคนคนมาผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นทุกข์อยู่แล้วนะ
อืม
แต่คนที่แบบผ่าตัดซ้ำๆซากๆแล้วเขาก็ยัง มองว่าเออชีวิตเขาก็ยังดีนะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเขาก็ยังพยายามจะทำตัวให้ชีวิตเขาก้าวหน้าและดีไปเรื่อยๆมันก็จะมีเรื่องพอจะมีเรื่องเยอะมีเรื่องประทับใจหลายๆเรื่อง
ค่ะลองแอบยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งได้ไหมคะที่คุณหมอประทับใจที่สุดแล้วก็มีอยู่ในเล่มนี้เผื่อว่า
นะคะอันนี้ อ๋อค่ะก็คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขา
ค่ะ
ทำงานอยู่ในโรงงานแถวสระบุรี
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันมีงานแบบงานด่วนนายจ้างก็เลยบังคับให้ทำโอที
อืม
ห้าวันหกวันแบบทำยาวไม่ได้พัก
ไม่ได้พักเลย ค่ะ
จนถึงวันที่พักเนี่ยเขาก็กลับ กลับจากโรงงานไปบ้านพักด้วยกันหกเจ็ดคนนะคะนั่งรถกระบะไปด้วยกันปรากฏว่าเพื่อนเขาคนที่ขับรถเนี่ย คงหลับใน นะคะรถก็ชน
ค่ะ
เขาเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเจ็บไม่มาก
อืม
ก็รีบหนีออกมาได้
อ๋อ
แต่ว่าระหว่างนั้นก็เห็นเพื่อนเนี่ยคือรถไฟไหม้เขาก็เลยปีนเข้าไปลากเพื่อน
อ๋อช่วยเพื่อนอีกค่ะ
ออกมา ใช่ไหมคะทำให้เขาเนี่ย เห็นแล้วน่าสงสารคือแขนขาข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นแผลไฟไหม้หมด
โดนไฟ ค่ะ
นะคะเขาก็แต่เขาเขาก็บอกหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อเพื่อนเขาก็ปรากฏว่าตายไปสองยังมีชีวิตอยู่อีกสี่ซึ่งก็บาดเจ็บกันไปมากน้อย
อืม ค่ะ
นะคะโชคดีที่นายจ้างเนี่ยเขาเห็นใจ
อืม
ก็เลยให้พวกนี้กลับไปทำงานนะคะ
อืม
เรื่องนี้มันเกิดมาแบบ สี่ห้า ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็พัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆในสายงานแต่เขาก็เดินได้ยากนะคะ เขาก็จะถูกย้ายจากงานที่ต้องออกแรงเนี่ยเป็นงานนั่งโต๊ะทำกิจกรรมงานเขานั่นแหละ
ก็เปลี่ยนสไตล์งานไปเลยเหรอคะค่ะ
ใช่แต่ว่าเขาแบบ นายจ้างก็ดี
อืม
นะคะตัวเขาเองก็ ไม่ได้ท้อแท้กับความพิการที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
เขาก็ยังสู้ชีวิตไปเรื่อยๆจนงานเขาก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะเขาก็คุยกับพี่พี่บอกอืมมาผ่าครั้งนี้แล้วจะได้เดินแข็งแรงแล้ว
อืม
ก็บอกดีครับผมจะได้แต่งงานสักทีนึง
อ๋อ อ๋อเขาจะ
<laughs> งั้นพี่คิดว่าคือคนเราเนี่ยมันก็มีอุปสรรคในชีวิตทั้งนั้น
ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าคนเราจะตั้งรับมืออุปสรรคยังไง
อืม
จะไปยังไงเขาก็เล่าบอกว่าไอ้เพื่อนเขาไอ้ที่รอดมาเนี่ย ก็ไปไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะคะบางคนก็ติดเหล้าเมายาอะไรว่าไปนะคะเพราะแต่เขาเห็นว่าเออชีวิตยังมีคุณค่าเราเสียไปแค่นี้ดีกว่าตาย
ค่ะ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็บอกเออเนี่ยก็เขียนเล่า
ก็เลย ใช่ไหมคะก็เลยได้แง่คิดจากผู้ป่วยรายนี้มาเขียนในหนังสือเล่มนี้นั่นแสดงว่าเรื่องที่ผ่านมานี่ก็เป็น
ค่ะ ถูกค่ะ ก็เลย
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อเรื่องของคุณหมอที่มีชื่อว่าให้โอกาสวาดอนาคต
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเห็นคุณหมอบอกว่าบางทีเนี่ยคุณหมอทำยังไงอะเวลาเจอเจอผู้ป่วยแล้วคุณหมอเคยมีอารมณ์เศร้าร่วมด้วยหรือว่ามีความทุกข์ไหมคะตอนนี้คุณหมอทำยังไงกับตัวเอง
ค่ะ ก็เป็นนะคะเพราะเราก็เหมือนกับคนทั่วๆไป
ค่ะ
มี เสียใจกับเขา
อืม
นะคะสงสารเขามันก็มีเป็นธรรมดา
อืม
นะคะ อืมแต่ถามว่าทำยังไงกับความเศร้าเหรอ
อืม
จริงๆแล้วก็คืออุเบกขานะคะ
ค่ะ
เพราะบางครั้ง เราก็ไม่โลกเราไม่สามารถจะช่วยได้ทุกๆอย่างหรือทุกๆคนหรืออย่างให้หายทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องวางใจ ยกให้สูงไว้
อืม
พูดให้ดีไว้
ค่ะ
ทำใจให้สดชื่นไว้
ค่ะ
ถ้าเศร้าก็รู้ว่าเศร้า
อืม
นะคะรู้ว่าเศร้าแล้วก็ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ก็แค่นั้นนะคะหมอก็
อ่า ค่ะ
เอ่อไปวัดไม่มากเหมือนคนอื่นนะก็แค่รู้แหละ
อืม
นะคะทางวัดทางพระเนี่ยช่วยเยอะนะคะช่วยได้เยอะถ้า ทำให้จิตใจที่เศร้าเนี่ยมันสั้นและน้อย
ค่ะ
นะคะเพราะนี่คือความเป็นจริงของชีวิต
อืม
นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ
อืม
มีน้องจ๋าเนี่ยขอเอ่ยหน่อยพอดีเพื่อนพี่ไม่สบาย
ค่ะ คุณจ๋าก็เป็นหนึ่งในนักเขียนในเล่มนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เขา ถูก นะคะเขาก็มาเยี่ยมเขาก็สงสารแล้วเขาก็ร้องไห้
อืม
นะคะ เพื่อนก็ถามว่าเอาแล้วพี่หมอแมวร้องไห้หรือเปล่า
อืม
น้องจ๋าบอกว่าพี่เขาเจอคนไข้อย่างนี้ทุกวันถ้าอย่างนั้นก็ต้องร้องทุกวันแน่เลย
เออ
ประมาณนั้นค่ะเพราะว่าความที่ชีวิตเราอะนะคะความเป็นหมอ
ค่ะ
เห็นอะไรที่ น่าสงสารเยอะ
อืม
นะคะ
จะเรียกว่าปลงได้ไหมคะ หรือว่าเห็นสัจธรรมอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ เรียกแบบนี้ได้ไหมคะ
เป็นไปได้คุณดูสิคุณหมอทั้งหลายเนี่ยเธอมักจะใช่ไหม
ค่ะ
นะคะเพราะว่า เกิดแก่เจ็บตายมันเป็น ธรรมชาติของคน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เห็นการเจ็บและตายบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้นะคะเมื่อมีเวลาอยู่มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ทำความดีไป
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ท่านี้คุณหมออยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ค่ะ
อยากจะฝากว่า ชีวิตในโลกก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มากไม่ได้น้อยกว่าทุกอย่างเรื่องต่างๆเกิดได้ทั้งกับทุกคน
อืม อืม
นะคะถ้าใจเราดีเข้าใจ มองโลกอย่าง ความเป็นจริงนะคะไม่เพ้อฝันมากนะคะและชีวิตทุกคนก็จะดีค่ะเราเนี่ยโชคดีแล้วที่อยู่ในแผ่นดินนี้
ค่ะ
หมอคิดว่าตรงนี้เป็นความโชคดีที่สุดของคนไทยเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แน่นอนในแง่มุมหลากหลายแง่มุมนะคะ กับหัวข้อเรื่องให้โอกาสวาดอนาคตของคุณหมอนะคะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ละค่ะ เรื่องดีๆมีอยู่ทุกๆวันนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมไปหาซื้อได้ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะคะ และรายได้ทั้งหมดนะคะ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมอบให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
왜 내 진심을 몰라 내 맘을 밀어내도 소용없잖아. 가슴은 너 때문에 울어도 난 돌아갈 길을 몰라. 널 보면.